ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการตั้งค่า iPhone ให้อ่านออกเสียงข้อความได้นะครับ หลังจากเราอัปเดต iOS 14 เนี่ยนะครับ ตัว ลูกเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถตั้งค่าได้ใน iPhone ก็คือ เราสามารถนะครับกดเลือกข้อความในหน้าเว็บหรือจุดไหนที่เราเลือกได้ครับ จากนั้นเวลาเรากดแล้วมันจะมีคำว่าเลือกอ่านออกเสียงนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้นะ ขั้นแรกเลยนะครับ ท่านจะต้องไปที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้ท่านเลื่อนมาที่ว่าการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ มันจะมีคำว่าการอ่าน ข้อความหรืออ่านเนื้อหาอยู่นะครับ เนี่ย อ่านออกเสียงที่เลือกเห็นไหมครับ ตัวนี้เราเปิดเข้าไป พอเปิดเข้าไปเสร็จทีนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราเลือกข้อความแล้วมันไม่มีคำว่าอ่านออกเสียง หลังจากเราเปิดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงข้อความทีนี้ ให้เราทำการกดแช่ตรงข้อความในหน้าเว็บนะ เช่นเราไปเจอข้อความยาวๆ เราขี้เกียจอ่านเนี่ยเรากดเลือกเลยครับ จากนั้นมันจะมีคำว่าอ่านออกเสียง
แมงแคงมีขนาดลำตัวประมาณ
มันจะมีข้อความการอ่านออกเสียงขึ้นมานะครับ
2-53 เซนติเมตร สีน้ำตาลผสมสีเหลือง พบได้ตามต้นตะคร้อในช่วงใบไม้ผลิ
เนี่ย ก็จะอ่านออกเสียงแบบนี้เลย
เพราะแมงแคงจะใช้น้ำเลี้ยงใบอ่อนเป็นอาหาร
นะครับ
แมงแคงมีวงจรชีวิตรวม1 ปีนับจากการวางไข่ในช่วงเมษาย
ทีนี้ถ้าเราเล่นไปแล้วนะครับเราอยากกดหยุดเราก็สามารถกดหยุดได้นะ
น ใช้เวลา 2 สัปดาห์ระยะรุ่น 15 สัปดาห์ระยะเต็มวัย
ครับตรงที่เรากดอ่านนะครับ มันจะมีคำว่าหยุดใช่ไหมเนี่ยครับเราสามารถกดหยุดได้
12 สัปดาห์ขึ้นไป
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งหลายท่านยังไม่รู้ว่ามันมี
ฉี่ของแมงแคงมีความเป็นพิษ
ใน iPhone ตัวนี้
มีฤทธิ์เป็นกรดเมื่อสัม
นะครับ ก็ลองไปทำการ กดใช้งานดู ผมว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่านได้ทุกข้อความนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกัน ขอบคุณครับ